การแข่งขันวอลเลย์บอลเอเชียนยูธเกม 2025 ณ กรุงมานามา ราชอาณาจักรบาห์เรน ทีมลูกยางสาวไทยอยู่ในสายดีและชนะ 2 นัดในการพบกับเกาหลีใต้ และฟิลิปปินส์ทำให้เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มสำหรับเส้นทางของลูกยางสาวไทยหลังจากผ่านรอบแรกในฐานะแชมป์กลุ่มเข้าสู่รอบ 2 อยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับจีน ฮ่องกง และฟิลิปปินส์ ส่วนกลุ่ม E ประกอบด้วยอิหร่าน กาตาร์ ไต้หวัน และอินโดนีเซีย โปรแกรมในรอบ 2 นัดแรกวันที่ 23 ตุลาคมเวลา 23 นาฬิกาโดยไทยพบกับฮ่องกง วันที่ 24 ตุลาคม รอบ 2 นัดที่ 2 เวลา 23 นาฬิกาไทยพบจีน และวันที่ 26 ตุลาคม 2568 จะเป็นการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศ 8 ทีมสุดท้ายแบบแพ้คัดออก วันที่ 27 ตุลาคมรอบรองชนะเลิศ และชิงชนะเลิศวันที่ 29 ตุลาคม อย่าพลาดชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube ช่อง Stadium TH ความคิดเห็นนี้บอกว่าไทยกับจีนเข้ารอบแน่ๆเชียร์เด็กไทยให้ไปถึงรอบชิงเลยค่ะ งานนี้ไทยชนะฮ่องกงแพ้จีนเข้ารอบต่อไป